เขาว่านะ ของใคร
พระอาจารย์ที่โกเมตตา
อาจารย์ที่องค์เมตตา นะ บอกว่าศิษย์จงรู้มีเพียงธรรมเท่านั้นนะ จะนำเจ้าหลุดพ้นจากห่วงวังวนแห่งทุกข์ได้ จริงไหมคะ
จริง
ถามหน่อยวันนี้ทุกวันนี้ ใครบ้างที่ไม่มีความทุกข์ มีไหม
มี
พี่แมวทุกข์ไหมคะทุกข์
มีผู้ใจ
ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะเด็กนะไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่เด็กก็ทุกข์ได้ทุกข์ไหมลูกน้องสาวไม่ได้ไปเซเว่นทุกข์ไหม ทุกข์ ใช่ไม่ใช่เพราะอะไรนะถึงบอกว่าชีวิตนะ เราถ้าเราไม่มีธรรมะมาข่มใจของเราอะ มันจะว้าวุ่นมันจะทุรนทุรายเคยเป็นไหมเคยเห็นไหมเวลาคนที่มันทุกข์แล้วมันไม่ได้ทำทำสนองกิเลสตัวเองอะ จะทุกข์มากทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมกายสังขารเราถึงเป็นแบบนี้อยากจะมาสร้างบุญใช่ไหมพี่แมวแต่พอบอกกันมาปุ๊บอาบน้ำเสร็จแล้วมันปวดไปหมดเลย ทุกข์ไหม ใจอะมันเต็มร้อยกับที่ที่จะมาให้อาหารจิตอาหารใจอาหารกายแต่กายสังขารอะมันไม่ได้อำนวยกับเราเพราะอะไรอย่าลืมว่าวันนี้เรามีวิบากใช่ไม่ใช่ตาเนื้ออาจจะมองไม่เห็นนะแต่ ผู้น้อยบอกแล้วว่า ถ้านั่งไม่ไหวก็ไม่เป็นไรคือขอแต่ขอให้เราอะได้มาก่อนถ้าเราไม่ไหวเราก็กลับได้ไม่มีใครบังคับเราแต่อยากให้เรามาเพราะอะไรเราต้องเอาชนะข่มใจมาตัวนี้ให้ได้ เพราะถ้าเราข่มใจมาตัวนี้ไปได้ถามหน่อยนั่งตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหมเจ็บแต่มันผ่านไปได้ไหมอยู่บ้านเจ็บไหม อยู่บ้านไม่เจ็บแต่มานั่งนี้เจ็บแต่ได้ลบล้างเอาไหม เอา ใช่ไม่ใช่ แต่เราไม่ได้มาเราไม่ได้มาให้อาหารจิตเราไม่ได้มาอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะเราจะเอาบุญกุศลที่ไหนล่ะที่จะให้เขา ใช่ไม่ใช่นะวันนี้เขาบอกว่ามีเพียงธรรมเท่านั้นที่จะนำเจ้าหลุดพ้นจากห่วงวังวนแห่งทุกข์ได้ ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ทุกข์ จะเจอธรรมไหม
ไม่เจอ
ถามหน่อยคนที่มีความสุขอยู่บนกองเงินกองทองอ่ะยิ่งคนที่มีลาภยศสรรเสริญอ่ะ จะเจอจะทำบุญจริงใช่เรื่องง่ายไหม ยาก เพราะอะไร ยังติดในการคิดว่าไม่รู้ว่าเขาจะเอาตังเราไปทำบุญจริงๆหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ นะบางคนก็กลัวอีกว่าถ้าวัดนั้นจะหลอกใช่ไม่ใช่ ทำบุญยังมีติดข้อข้อติดเลยว่ายังสงสัยอยู่นะแต่วันนี้การมานะการมาฟังธรรมที่เนี้ยให้เรานั้นอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรได้เลยนะผู้น้อยเชื่อว่าอย่างน้อยอาการที่เรามาบรรพชนเราได้พึ่งบุญกุศลแน่นอนนะอย่าได้คลางแคลงว่าวันนี้ เราไม่ได้มาสถานธรรมเราไปวัดก็ได้ถามหน่อยว่าได้ไหมได้แต่ถามหน่อยว่าคนน่ะ ปีนึงอ่ะจะเข้าวัดสักกี่วัน กี่วันเราเคยนับไหม
บางคนไม่เข้าเลย
บางคนไม่เข้าด้วยบางคนสมัยนี้ผู้น้อยบอกเลยบาตรก็ไม่ใส่ เพราะอะไรเพราะไม่เลื่อมใสในพระก็เลยไม่ใส่บาตรถามหน่อยว่า มันเป็นมันเป็นความคิดที่อกุศลมากเลยนะผู้น้อยพูดแบบนี้เลยนะเพราะอะไรถ้าวันนี้เราไม่ใส่บาตรทำบุญน่ะเราจะเอาอะไรไปต่อเนื้อนาบุญให้กับเราใช่ไม่ใช่ ทุกวันนี้ผู้น้อยก็ยังใส่ยังเข้าวัดใส่บาตรทำบุญอาจารย์ก็ยังเข้าวัดใส่บาตรทำบุญนะทุกคนยังเข้าวัดทำบุญปกติเป็นพุทธมามกะแน่นอนนะคะตั้งอยู่ในศีลห้า แล้วที่สำคัญก็คือทางโลกทางธรรมเราต้องคู่กัน ใช่ไม่ใช่นะเรายังต้องปฏิบัติตนนะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก ที่ดี ถามหน่อยใช่ไม่ใช่วันนี้ให้เรานะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเราเพราะว่าปวด นะ ปวดปวดใช่ไหมนะคะยืดขาเลยที่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวว่าจะไม่นั่งไม่สุภาพยืดมาได้เลย นะวันนี้ จะนำเจ้าหลุดพ้นจากห่วงวังวนแห่งทุกข์ได้นะต้องมีธรรมะนะคะมีเพียงจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์เท่านั้นนะ จะนำเจ้าก้าวเดินไปได้ในเส้นทางได้นะวันนี้ มีธรรมไม่พอนะต้องมีใจที่ บริสุทธิ์ วันนี้บริสุทธิ์มีอะไรบ้าง กายบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ สามบริสุทธิ์ใช่ไม่ใช่ กายวาจาใจบริสุทธิ์นะถามหน่อยว่าวันนี้ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในอนุตตรธรรมอยู่ทางโลกต้องมีไหมสามบริสุทธิ์เนี่ย กายวาจาใจเนี่ยมันต้องบริสุทธิ์ ใช่ไม่ใช่ บริสุทธิ์สามนะที่เราต้องมีวันนี้เขาบอกว่าจิตศรัทธาบริสุทธิ์เท่านั้นนะจะนำพาเจ้าก้าวเดินไปตลอดเส้นทางได้ ถ้าวันนี้ไร้ซึ่งธรรมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไร้ซึ่งจิตศรัทธาบำเพ็ญได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ไร้ซึ่งจิตศรัทธาสร้างบุญก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่ศรัทธาจะทำบุญได้ยังไง เพราะไม่ศรัทธาจะลงแรงอุทิศได้อย่างไรใช่ไม่ใช่บางคนบอกไม่มีเงินเลยอาจารย์ไม่มีเงินไม่เป็นไรแต่เธอมีใจไหม มีไหม มีผู้น้อยเชื่อว่าทุกท่านมีเต็มร้อยคุณพี่ถ้าไม่มีใจไม่เสียสละเวลามานั่งฟังหรอกใช่ไหมอยู่บ้านนอนติดพุงสบายสบาย แต่วันนี้มีใจไงอยากที่จะอุทิศ นะให้เจ้ากรรมนายเวรให้บรรพชนอยากจะเป็นลูกหลานที่กตัญญูนะคะวันนี้เราถึง นำนะคะจิตศรัทธาของเรา เรามีธรรมแล้วเราก็มีจิตศรัทธาต่อไปเราดูมีเพียงปณิธานอันมั่นคงเท่านั้นจะนำพาเจ้าบรรลุคืนเบื้องบนได้ ใช่ไม่ใช่วันนี้นะถ้าไร้ซึ่งศรัทธา นะไร้ซึ่งธรรมไร้ซึ่งศรัทธา ไร้ซึ่งปณิธาน บำเพ็ญได้ไหม นะปณิธานปณิธานคืออะไร ปณิธานคือเป้าหมายนะไม่ใช่เป็นการรับขันหรือเข้าทรงแต่ปณิธานก็คือเป้าหมายของเราเหมือนเวลาที่เราจะ ไปกรุงเทพเป้าหมายเราอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมเราก็จะต้องหาหนทางจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือจะขี่รถยนต์หรือจะนั่งรถไฟ หรือจะ นั่งเรือก็แล้วแต่ หนทางที่เรานั้นเลือกเดินเช่นเช่นเดียวกัน ธรรมะก็เช่นเช่นเดียวกันวันนี้เป้าหมายเราคือที่ไหนนิพพานใช่ไม่ใช่เป้าหมายเราทุกคนคือที่เดียวกันคือบ้านเก่านิพพานนะแต่อยู่ที่ว่าวันนี้ เราจะเดิน หรือเราจะวิ่งหรือเราจะนั่งรถหรือเราจะนั่งเครื่องบิน ให้เราเลือกเอา นะวันนี้ บางคนบอกว่าเดินก็ได้ช้าๆแต่ชัวร์ถึงใช่ไหมถึงหน่อยนะน้องยุแต่มันอาจจะช้านิดนึง แต่ก็ยังถึง แต่ถ้าไม่เดินเลย รับธรรมะไปแล้วยืนอยู่กับที่นอนอยู่กับที่ไม่คิดที่จะหาหนทางให้ตัวเองนั้นได้สร้างบุญสร้างกุศลหรืออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเราจะกลับคืนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แน่นอนนะเป็นเรื่องตลกที่ใครบอกว่า รับธรรมะแล้วกลับคืนสวรรค์เลยกลับคืนนิพพานเลยคุณน้อยบอกได้เลยว่าโกหก มันไม่มีจริง นะการรับวิถีธรรมแค่ให้รู้จิตตนเดิมตนเท่านั้นเองแต่อยู่ที่ว่าเราจะกลับมาค้นคว้าจิตของเราและทำให้จิตของเราอ่ะมันใสกลับคืนได้อย่างไรเท่านั้นเองนะ การกลับมาฟังธรรมะหรือการที่มาให้อาหารจิตคือเรื่องที่สำคัญเพราะอะไรเราไม่มีเวลาที่จะไปนั่งฟังเทศน์เราไม่มีเวลาที่จะไปเข้าวัดหรือวิปัสสนานั่งกรรมฐานแล้วยุคนี้ให้เราไปนั่งกรรมฐานไปไหม อย่าว่าจะไปกรรมฐานเลยแค่ก้าวเท้าออกจากบ้านบางคนยังไม่อยากจะออกเลยจริงไหม ถามว่าร้อนไหม ไม่ ไม่ใช่ไม่ร้อนนะไม่เลยไม่ไม่เหลือใช่ไหมเตรียมเลยนะเหมือนที่เขาบอกกันโพสต์กันในเฟซบอกว่า อ่าปีนี้การประปาใจดีให้ใช้น้ำอุ่นฟรีตลอดปี มีไหม
มี
มีค่ะ ใช่ไหมเพราะน้ำอุ่นนี่ไม่ต้องเสียตังค์จริงไหม
ไม่ต้องติดเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่ต้องติดเครื่องทำน้ำอุ่นผู้น้อยเปิดน้ำอาบน้ำให้น้องเต่าน้องเต่าบอกว่าไม่เอาน้ำร้อนน้องไม่ยุบมันไม่เอาน้ำร้อนติดน้ำร้อนไปเลย บอกว่าไม่ได้เปิดน้ำร้อนลูกอันนี้มันก๊อกตากแดดก็เลยอาบน้ำได้ลองนะถึงว่าว่าวันนี้ยุคการเปลี่ยนไปแล้วและที่สำคัญเราต้องระวังและดูแลร่างกายของเราเพราะอากาศมันสามารถทำให้เราอะบ้าได้จริงไหมสามารถทำให้เราอะทุกข์ได้ สามารถทำให้เราตายได้ ใช่ไหมดูสิตั้งแต่ต้นปีอะป่วยร้อนตายสามสิบกว่าคนแล้วนะ ใช่ heat stroke อะ heat stroke แม้กระทั่งคน
มันได้จากอะไร
สัตว์ก็เป็นได้หมาแมวก็เป็นได้นะเพราะอากาศมันร้อนมาก และที่สำคัญต้องระวังฟืนไฟให้ดี นะคะเพราะว่ากระจกอ่ะมันสะท้อนแดดตลอดมันเป็นการหักเหของหักเหของแสงอ่ะมันสามารถติดไฟได้
ไม่ลดได้นะตากแดด
นะ ใช่ไหม้รถได้ไหม้บ้านได้
ถ้าเกิดของอยู่ข้างใน
ผู้น้อยดูอ่ะใน TikTok อ่ะ เขาเอาเก้าอี้สแตนเลสอ่ะสะท้อนตั้งตากแดดไว้เก้าอี้ไม่ได้ร้อนนะแต่เอากระดาษอ่ะ หักถือหักเอาถือไว้ข้างบนอ่ะ สามารถที่จะติดไฟได้เลยเพราะว่าแสงอ่ะมันสะท้อนจากสแตนเลสแล้วมันก็พุ่งเข้ากระดาษมันเป็นการหักเหของแสงอ่ะ นะคะ ใครเอ่ย
บ้านไหนมีรั้วจะเป็นเหล็กเลย
ประดับ
ป้าดาใช่ไหม
ปิดไมค์ด้วยนะคะ
นะคะรบกวนขออนุญาตนะคะ นะคะวันนี้แค่เข้ามาก็ดีใจแล้วนะคะแต่บางทีอาจจะปิดไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวค่อยไปบอกกันข้างหลังวันนี้ถึงว่าว่าต้องรักษากายและใจให้สมบูรณ์เพราะอะไร ร่างกายอ่ะเราสำคัญ ถ้าวันนี้เราไม่รักษาร่างกายเราจะไปโปรดใครได้ไหม ธรรมะดีธรรมะดีแต่ไปจริง คนที่ไปโปรดเขาทียังป่วยอยู่เลยถามว่าจะมีคนอยากมาไหม ไม่มีใครอยากมาแน่นอนไม่มีใครตามมาได้หรอกธรรมะดีนะ มากินเจสินะแต่วันนี้คนที่ชวนยังไม่กินเลยอ่ะ ใครเขาจะเชื่อเราใช่ไม่ใช่เขาต้องบอกว่าเออกลับไปทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาชวนใช่ไม่ใช่นะคะวันนี้สามอย่างที่ผู้น้อยฝากไว้มีอะไรเนี่ย ต้องมีอะไรนะมีธรรมใช่ไหมหนึ่งต้องมีธรรมสองต้องมีศรัทธาสาม
สวัสดีค่ะ
ต้องมีปณิธาน สามข้อเนี้ย มันคือเป้าหมายของผู้บำเพ็ญธรรม นะถ้าวันนี้
ช่วยปิดไมค์ให้หน่อยนะคะ ป้าดาปิดไมค์ให้หนูหน่อยนะคะ
เสียงดังมากเลยพี่ทีมก็เบาเสียงที่เครื่องตัวเองอ่ะอ่าเบาไป นะคะ วันนี้นะเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะศรัทธาธรรมที่แท้จริงแล้วก็มีเป้าหมายมีปณิธานที่แท้จริงนะเราจะถึงกับนิพพานได้ นะวันนี้ก็ ไม่รบกวนเวลาอาวุโสธรรมทุกท่านนะร่วมศึกษาบทธรรมะบทย่อยนะอาภาวะของพระอาจารย์นะให้เราจำไม่ต้องจำทั้งหมดที่คุณน้อยเขียนจำแค่สามหัวข้อเองแค่ มีธรรมมีศรัทธามีอะไรอีก
มีปณิธาน
มีปณิธาน สามข้อนี้จำได้ไหมอืมนะคะถ้าเราจำสามข้อนี้ได้พวกเราเชื่อว่าเราบรรลุได้แน่นอนเพราะอะไรธรรมะมันไม่ได้อยู่ที่สถานธรรมแต่มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ภายในใจของเราใช่ไม่ใช่วันนี้เราอยู่บ้านเราก็แสดงธรรมได้ ใช่ไม่ใช่นะคะวันนี้นะก็ไม่ขอรบกวนเวลาอาวุโสธรรมทุกท่านนะคะก็ ฝากสามข้อนี้นะคะให้ร่วมศึกษานะคะหากวันนี้คุณน้อยร่วมศึกษานะธรรมะบทย่อยไม่สมบูรณ์แต่ประการใดก็